อุ้ยปลาบอด
ด่างเท่าใดล่ะ
ใช่หรอบ่ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยู่สันจะปูเนาะพี่น้องเนาะ ด่างสองเส้นเคืองครับ สองเส้นเคืองกับขาสะดุ้งแปดศอก สิได้ซื้อด่างไหมเหรอได้บัด เริ่มเมิดว่าละละด่างก็ได้ สองเส้นเคืองแปดศอกอยู่นี่แหละครับอยู่น้ำซีสันจะปูเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าก็ได้กันอยู่เด้ เขาเจ้าหมานอยู่พี่น้อง เอาถ้ารุ่นกันเลยครับเดี๋ยวผมขอใส่อันนี้จะเข้ากันนะ คุณเขาเจ้าหมานอยู่ดิ หวานแห เบื้อน้ำกับบ่หลายเด้ล่ะขึ้นไปเพิ่งเครื่องขึ้นไปอย่างเฮา ผมเบิ่งเขาเจ้าวาน เนี่ยเบิ่งเขาเจ้าวานเนี่ย
อืม เจ้าหว่านแหพี่น้อง
เออเขาเจ้าได้เนี่ย เบิ่งเขาเจ้าวานแล้วเขาเจ้ากระตุ้นมันจะได้ เบิ่งแน่เบิ่งแน่
อือ คือพาลงลึกแท้
หุ่นเขาเจ้าได้ปลาสอยอุ้ยปลาขึ้นตัวนี้ เขาจะได้น้ำเพลินบ่
เอาอย่าไปสนใจเพิ่นหลาย นี่ละยก
เดี๋ยวเบิ่งสักคนอุ้ยปลาสอยปลาปลาสอยจริงเลย บุ้งบิงบุ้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 ง ไม่ใช่ละ
ไสล่ะ
ปลาเบมา
ไสล่ะ ต้องหยับขึ้นไปอีกบ่นี่รึจั่งใด
แล้วคุณไปเพิ่มคุณ
เออ เลิกอุบาทว์
เดี๋ยวเราสิยังคุณบี
พู้นน่ะ โอ๊ย เลิกโพด
เดี๋ยวเราสิยังคุณบี นี่ปลามันอยู่ตรงสี่เด้ พวกประจงประจอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาอีหยัง
ไสไสไส
จัก
โอ้โหโอ้โหสองพี่น้อง
น่ะ ต้องเฝ้าเศร้าเอาได้สุนึงย่าน สุนึงย่านปลาที่
สองสอง
กลุ่มทั้งสอง อุ้ยปลามันอยู่นี่ละไม่ไปดอก ใครบ่ได้เบิ่งกันเด้ออุ้ยบอกใครอุ้ย
เอา
เหี้ยว่ะ ว่าสิจับขึ้นมาเบิ่งหลุดมือไว้บัดนี้ ปลากุมเฮียตัวหนึ่งเอาแหกมาแล้ว เมียปะ <laughs> ไปให้แมว คิดฮอดบักดำเดะเดี๋ยวนี้พี่น้อง ได้ตัวสองตัวก็อยากให้มันกินแหม อุ๊ย ปลางามงาม อุ๊ย คันไข่มานี่พี่น้องเอ้ย
หึเห็นแล้วตัวหนึ่ง
ตัวน้อยโพดไปอยู่หั้นบ่
โอ้หลุดซ้ำเบิ่งหูสะดุ้งแหน่พู้นขาเป็นวีงอยู่พู้น
อืม เป็นวืงเลย เลิกโพดบ่ ออกไปไกลๆพู้นเป็นหยังครับ เฮ็ดจั่งใด
ก็แล้วแต่
บ่แม่นย้านมันปลาสร้อยใหญ่โดดออกเดะนี่ บ่ทันปลาสร้อยเดะ
ถ้าอยู่ได้ พู้นปลาใหญ่ไปแล้วพู้นบุบบับบุบบับอยู่พู้นอิหยังนั่นน่ะ
บ่แม่นดอกเว้าไปทั่วทีป
บ่แม่นจั่งใดเดี๋ยวนี้
มันก็คือบุบบับบุบบับอยู่หม้องเก่าอยู่หั้น
อิหยังซั้น
จัก นั่นไปบุบบับบุบบับอยู่หม้องเก่าเลย
พญานาค
เว้าไปทั่วไปทีป
นั่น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 พี่น้องพี่น้องพี่น้องนั่นดึกดักดึกดัก
ปลาอิหยัง ปลากุ่ม โอ้ มันอยู่นำอันนี้อีหลีติ หาหม้องตื้นตื้นก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไปถ่ายเหี้ยก็ได้มั้งน่ะ
อืม เริ่มเจอหม้องตื้นตื้นแล้วเด้อ
จักตื่นหม้องใดมันสิเพียงเอิกพู้น
อืม แต่ว่าปลาจอกสิ โอ้ นั่น เห็นบ่ ปลามันอยู่นำจั่งซี้ คันยามขึ้นไปอีกไปซูนต่ออีกซะ
ซูนอยู่แล้ว นอกจากขึ้นสิพู้นไปพู้นท่าเรือ
ขึ้นไปพู้นมันน้ำมัน ปลามันอยู่นำจั่งซี้
รู้ได้จั่งใด
เอ้า
มันอาจจะอยู่ฝั่งก็ได้
มันจะขึ้นไปเทิงท้ายเรือพู้นลองเบิ่งบ่ จั่งลงมาเนาะ
เอายกซะก่อนอ่าเห็นแล้วตัวหนึ่งอยู่หู
มันสิเอาบ่ทันปลานะ
แต่ว่าตัวน้อยน้อย
ปลาหยัง ปลาแป
โอ๊ยออกซ้ำ
มันสิบ่ทันปลาแหม
เออยกเบิ่งซะก่อนบ่คือจั่งขึ้นไป
อืมเพราะว่าขึ้นมาก็บ่มีปลาเลย
อืม ไปไกลต่อหลาย
อืมพอดี
เออ
แต่ว่ามันคือบ่มีปลาพออยู่นี่
ไปตึกเบิ่งซะก่อน กลับขึ้นไปท้ายเรือ
เขาเจ้าวานใส่บังหันบังหัน ลอยไปยกขึ้นไปเอาไป
โอ๊ย
มันบ่ได้เลิกดี
บ่ได้เลิกจั่งใดเดะ เว้าคือ
ปีนสะดุ้งไปก็ลอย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 
บ่นำดอก
อืม หาปลาก็ต้องเต็มที่
อืม อันก็เต็มที่โพด ยกเบิ่งจักสองสามบาท บ่คือก็ขึ้นไป
ต้องไปท้ายเรือไป
เราต้องมาข้าวเน่ามาไว้ มาสาดแล้วก็มาตึกแห
ไม่ไหว
เออ แล้วก็มาตึกแหพี่น้อง ผมว่าสิคืออยู่
อืม
เอ้า
ไม่เข้าใจ
คือเห็นบ่อนมาอยู่ป่าเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พู้นตัวบักใหญ่เลย
ไหน
พู้น อยู่หม้องลึกลึก
คือบ่เห็นกันอยู่นี่ สู่ห้องเข้มบ่ได้เลยสิ
โอ้ย มันทันได้ฮอดยามมันแล่น ก็บรรยากาศใหม่ใหม่แหน่ล่ะเนาะพี่น้อง อีทองเลาไปเอาเบิดแล้วล่ะ เอาเปลี่ยนหม้องซะหำ เดี๋ยวหยับไปท้ายเรือก่อน คิดว่าหม้องอั่น ที่เฒ่ามันได้ไปซั้น ย่างขึ้นไปได้บ่ซั้น เป็นตาเมื่อยอยู่บ่
เมื่อยแล้วเนาะ
อืม
ฮอดหม้องเริ่มแฮ่งเริ่มคัก
หมองตึกประจำมันอยู่พู้นพี่น้องมันต้องย่างขึ้นไปพู้นไกลเติบ
ให้ไปพ่อหมองเริ่มให้เพียงข้อเพียง
เอาละ
เอาถ่ายเรือก็ต้องถ่ายเรือไป โอ้ยคือไปอีกหน่อยผมถ่ายเรือ
โอ้น้ำคือแห้งแท้วะ แห้งบ่ แห้งอยู่เดะเนาะ
นี่มืออื่นสิลองไปห้วยบ้านมึงบ่เฮา บ่ได้ไปโดนแล้วดิ ห้องเข้มน้อย
อืม
โอ้ ผมมอดตา
เอายกเบิ่งกันน่ะ
อุ้ยป่าบอด
อุ้ยอ้าวอุ้ยอุ้ย
โดดใส่นา ขนาดดึงอันนี้ใส่มันยังมา
โอ้ยพี่น้อง ติดบ่ล่ะว่างหันผมก็ลงอันนั้นอันเอากล้องลงอย่า ตกใจหมด
โดดใส่นาแต่ว่าดึงอันนี้ใส่มันอยู่ได้เอาบ่อยู่
ติดบ่บูเมื่อกี้
เอา
โอ้ย
มันโดดมันโดดมาเอาดึงนี่ใส่มันเลยเดียวหัน
โอ้ยก็ตกใจกันเนาะผู้หนึ่งก็มุด
น่าจะกำปั้นใส่เนาะขันกำปั้นใส่อยู่เลยหัน
อันผู้หนึ่งก็มุดหัวลงคือกัน
ว่าเมื่อกี้ขันกำปั้นใส่อยู่เลย ขันยกอันนี้ขึ้นขันกำปั้นใส่นี่มันโดดมาแบบ อืม โอ้ผลถึงเทิงปลาแห่งหลายขันบ่ได้เฮากลับไป มันว่ามีดอกขันมีปลาโดนะ ปลาโดใหญ่ อย่ามาอีกด้วยล่ะ ก็ดึงอันนี้ใส่มันอยู่เลยมันจวดมาใส่ น่าสิกำปั้นฟาดหัวน้องหัน ปาดใหญ่เลยบางหัน สามสี่โลคนเลยบางหัน ปาดที่ชอบ
เสียงอิหยัง โอ้ยพี่น้องตกใจเหมือนเอ้า ง่ายก่อนครับ แถวนี้มีปลาโดนบ่มีปลาดอกพี่น้อง ปลาโดใหญ่ อ่ะ
ปาดปลาโดหลายเนาะ
ลองเบิ่ง
ปลาโดไหม
อืมของหยัง
เจ้าของอียังเป็นของอียัง
ของหยัง
เนี่ย
ไปโยกหม้องเก่าเราบ่มันสิคือ
เออ
อืมหม้องหั้น
ไปยับง่าย เห็นไหมเสียงอีหยัง ป่าเหรอ
ไม้
จับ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  แม่
เสียงน้ำ
หน้าพี่สาย
น้ำมันพัดอืม ก่อน่ะ
เสียงคือยังป่ามันตีหางแป๊บ นี่ยังล่ะ ตูม ง่ายเลยเนาะ
เทศได้มองพี่น้องว้า น้ำเลิก น้ำเลิกแห้งว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยออกออกเลยอุ้ยเหลือตัวหนึ่ง หัวตัวหัวตัว
มันค่าอย่างเปล่า
ยับขึ้นไปอีก โอ้ยดินก็โล่มลม ไปไก่กอหักไหลไปสิ กอใหม่เด้
โอ้ยเมียนบ่นอน
อืมมันสิถือกอไม้แหม
เฮ้ยปลาแลนดีดี
โอ้ทางนี้คือลมแท้เนาะบัดนี้พุ่น
ใช่เกือบบุญมาบ่
เลยเกือบบูดไปอีกพุ่น
ใช่เกือบบุญเหรอ
ยับมองไม่กันนะ เออยับขึ้นไปเออเออเออ อืม
อย่าติงดูหลาย
ยืนบ่ได้ เอาสิจั่งใดมันล่ม
แต่ก็เอาไปเก่งหลายหลาย
ขาสะดุ้งบ่เที่ยงหรือเปล่านะ เปลี่ยนลายใหม่แหน่นะ
เอาคือจอด เอาเพิ่นยาม
เลาสิยามมัน
ยามคือยามอยู่กลางโคกอีโดง
เลาสิยามมันบังเลา เปลี่ยนสะดุ้งลายใหม่แหน่ มันบ่แกบหรือเปล่า
แกมันบ่ได้กดไว้ ไตไทยเลยแต่เก่าอยู่นี่เนาะ
ติงบ่นั่น
จริงอยู่ซั่นบ่
เอ้า คือจั่งสะดุ้งติงนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าคือบ่มี โอ้ย ตกใจอันนั้น อันสะโดดทันได้เซาอยู่ จะว่าอันนั้นลง
ทิ่มทิ่มกล้องทิ่มเลยบ่
เออ จะว่าลงอันมุด มุดนำเลยอะ มันโดดมาทางคนเนาะ
มันโดดมาใส่กระยกอันนี้ขึ้นอยู่มันรอดไปนี่ นี่มันมันเฮ้ยน่าสิกำปั้นใส่มันเลย เป็นหนึ่งสู้เหี้ยกินมาแล้ว
เอาสวิงตัวเอาก็บ่เป็น
สวิงสำนวนแมวเลย
เอ้า ก็ถิ้มใส่หัวมันโลดแหล้ว ซุเที่ยคือเอามือตบอยู่ก็คือบ่ตบ
เฮ้ยนั่นดิติงอยู่เด้ตามนี้
เฮ้ย เที่ยสิมาฮอดพี่น้อง โอ้ย เมื่อยคัก
คือว่ามาเป็นฝูง
ลงไปลึกเกินไปเปล่า น้ำก็จะขึ้นอีกเดะเพราะว่าชัยภูมิฝนตกแรง แต่ว่าทางเราบ่ตก หึหึมีหยังมีหยังมีหยัง
บ่รู้
นั่นนั่นนั่น
ปลาอีหยังโอ้ยสอยใหญ่
นั่น
ว่ามันอีไทย
ปลาสร้อยใหญ่ครับ
ว่ามันอีไทย เออปลาแล่นดีอยู่ มีแต่ตัวใหญ่แฮ่งใดบัดนี้หำโป่งคือสิกินได้เนาะ มองหันก็ลงบ่ได้เนาะได้บ่
บ่ได้ น้ำแห้ง
ปลาหลายเดะอยู่หั้น
น้ำแห้งแล้วก็เลิก ต่อตั้งมาน่ะได้อยู่ แต่บ่ตั้งมาก็สิมาบ่ได้อยู่พี่น้อง บืนขึ้นมา มีปลาแล่นเลยบ่เนาะ หึหึนั่นนั่น
แต่มันดึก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 อยู่หน่อยหนึ่ง
สอยสอย
ก็เลยยกขึ้น กุ้ง คือมันมาเป็นฝูงนี่ อืม มาพี่ตอง <laughs> แล้วไปมีเล่นโทรศัพท์นะ ใส่เต็มกล้องอยู่
บ่วีนบ่หยังพร้อมเคยชิน อืม มันหยังโอ้
แบบ ตัวน้อยกับตัวน้อย
หาปลายากเด้อพี่น้องมื้อนี้ แต่มาพ้อสะโดอีกต่างหาก
น้ำบ่ได้เลิกจะมีดินคนตกตุ่ม
อืมนกกลับรังแล้ว
ฮะ
นกกลับรังแล้ว เวลายามปลาขึ้น มั้งพี่น้อง คาดคาดเดาอิหยังนำมันบ่ได้ดอก
โอ้ยเป็นแสบ
ปลาตองก็บุบบับบุบบับอยู่ มาเข้าแท้แหมสะดุ้งก็ได้ ให้เอิ้นแหน่เป็นหยัง
ฝุ่นในป่าผมเต็มอยู่
อืม มีตัวใหญ่ปลาตอง
จับจุบจับอยู่เออ
หึหึหึอิหยังอิหยังอิหยัง
โอ้มีอยู่มีอยู่ป่านยังบุ
นั่น
โอ้ยมันนี่ตัวใหญ่ๆแต่ว่าผมบ่มาเป็นฝูง
สร้อยใหญ่
ยามใดสิมาเป็นฝูง กลุ่ม อุ้ยบ่แม่นไข่บ่คือโอโปเอพี
แม่นบ่
จาก
ขี้ไคหน้าหรือเปล่า
โอ้โหมันโอโปเอพี ว่ามันเป็นฝูงอยู่เนาะ
มีเหี้ยเคียงก็ดีไปอย่างหนึ่งนะ
ถ้าเจ้าแห่งขี้เหี้ยแล้วไปยกสะดุ้งเจ้าสุดยอดบ่ เก่งเด้อ มึงในคลิปเขาเจ้านั่งทั้งเรือ
เดี๋ยวอีกจักบาทสองบาทนะพี่น้อง
อืมจังไปเบิ่งผลงานเฮีย
เดี๋ยวจังไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านครับ
ได้เท่าใดกัน
เดี๋ยวสิตึกอีกจักหน่อยแต่มันสิถึกบ่บุ
ได้เท่าใดก็ให้เบิ่งเด้อ
เออจั่งว่ากันพี่น้อง มื้อนี้จักพ้ออิหยังแหน่จักสิ <laughs> ที่สิได้หม้องตึก โอ้
หม้องหม้องตึกมันก็ดีอยู่เดะคือบ่มีปลา
อืม น้ำมันเลิกนำล่ะครับ กับมาพ้อสะโดนำมื้อนี้ โอ้ จักแนวใด โดดใส่คนพร้อม
จั่งบ่ไปติดจั่นเขาเจ้านะ จด
จด เอาเดี๋ยวจั่งไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานกันพี่น้อง
เลี้ยวปากแมวอยู่เด้ล่ะอู้ได้หลายอยู่ตัวล่ะหลายอยู่ดิ
มื้อนี้ได้ได้บ่ปานใดเดะมื้อนี้
เครื่องโลเครื่องโล
แหน่
เล่นไฟกับมาเขาตอนค่ำๆมึงเนี่ยเออ
เออ พู้น
ของปวดลูกไส้หลาโอ้ถือเขากัดมาเนาะ เอากินกินบ่จับแล้ว
มีแต่ มีแต่แผลพี่น้องพู้น
<coughs> กินให้มันอิ่มจะไปให้ยายลอง
อ๋อ
กินให้มันอิ่ม
เอากินซะ
เอาโอเคแต่ละมาแม่สิปิดคลิป ครับก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้องนี่ละปลาได้ประมาณเครื่องโลที่จริงยกอยู่หันกับบ่ค่อยมีช็อตเด็ดแต่ว่าปลาโดโอ้พี่ตัวซ้ำพี่ ตูมมายกอันนี้ขึ้นใส่อยู่ได้บ่ได้พี่น้องนี่แหละก็เก็บรายละเอียดมานี่ก็ยกเก็บเล่มมาพี่น้องโอเคครับก็ขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย พบกันคลิปต่อไปครับ